สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่แอป Litmatch เหมือนเดิมนะครับ มาดูของขวัญกันดีกว่ามันมีของขวัญที่ อัปเดตมาใหม่ นะครับ กดดูด้านล่างนะครับจะเห็นว่ามีของขวัญเข้ามาใหม่ เป็นพวกของขวัญปีใหม่ รถแดงอะไรอย่างเงี้ยคำชมลิปสติกนะครับผม มาดูอีเวนท์ที่จัดขึ้นมาใหม่ดีกว่ามีโอกาสได้รับแหวนด้วยนะครับ โอกาสที่จะได้รับแหวนทำยังไง เริ่มจากวงเล็กก่อนเลยเนี่ย สะสมของทั้งหมด 9 ชิ้น รับของขวัญนะทั้งหมด 9 ชิ้นก็คือของที่กำหนดเปิดมาอยู่ตรงนี้ รับ 9 ชิ้นนะครับผม รับ 11 ชิ้นได้อะไรบ้าง รับ 11 ชิ้นก็จะได้เอฟเฟกต์ทางเข้าครับผม แล้วก็ได้เป็นของขวัญมีเงิน 3 กล่อง นะครับ ต่อไปก็ไปดูกันรับ 12 ชิ้นนะครับ ว่าได้กรอบสวยงามนะฮะกรอบมังกรทองจำได้เป็นกรอบกิจกรรมนะครับ เข้ามาใช้ในกิจนี้หายากมากนะกรอบนี้นะครับ แล้วก็ของขวัญสุด limited นะฮะ1 ID ต่อ 1 ชิ้นนะครับ1 ID ต่อ 1 ชิ้น นะครับดาบของราชวงศ์10,000 เพชรนะครับอ๋อกะเอฟเฟกต์รถลืมให้ดูเอฟเฟกต์รถเลยนี่เอฟเฟกต์ เป็นเอฟเฟกต์ทางเข้า อาจจะไม่ได้เท่เหมือนแม็กลาเรนแม็กลาเรนแม่งเท่กว่า โอเคไปดูอันนี้ อันนี้ก็จะรับครบ 13 ชิ้นนะได้เป็นตึก โรงแรมเรือใบ ได้ไปถึง 2 ชิ้นเลยนะครับมูลค่า 12,000 เพชรตีซะ 13,000 แล้วกัน แล้วก็ได้แหวน 50,000 เพชรไปด้วยพรที่แกร่งที่สุดนะครับ 49,000 คุ้มแถมได้ของขวัญที่ระลึกที่ใส่กับเพื่อนได้อีก โหนี่หายไปนานมากแต่คริสตัลปาร์คนะนานมากๆเลย เพิ่งจะกลับมาของขวัญมา return บางอย่าง แล้วก็ด้านล่างมีกิจกรรมเพิ่มเติมครับเมื่อส่งรถแดงครับผมก็จะมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะได้กระตุ้นฝนซอง 30,000 เพชรเดี๋ยวจะแปะรูปซอง 30,000 เพชรให้ดูนะครับ เปาปักไม่กี่นาทีหรอกนะครับ แล้วก็ส่งของแต่ละอย่างให้มีลุ้นกันเช่นส่งหีบเล็กๆกันเนี่ยอ่ะ ส่งของขวัญตัวนี้ของขวัญปีใหม่เนี่ยเล็กๆน้อยๆก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกัน แล้วก็ส่งไปของขวัญดอกไม้ไฟปีใหม่ก็จะมีสิทธิ์ได้เหมือนกันครับผม หรือว่าเราเรียกกันว่ารถแดงเนี่ยยินดีต้อนรับปีใหม่ 2025 เนี่ยรถแดงอย่างเงี้ย ก็จะมีสิทธิ์ได้รับ แล้วก็มีกิจกรรมเป็นรางวัลพิเศษด้วยครับผมสะสมไอ้จำได้ไหมที่บอกว่าเป็นหีบตัวเล็กๆเนี่ย10 อันนะครับผม รับเป็นไพ่ไทเทิลนะครับ เป็นรางวัลชื่อนะครับแล้วก็อันต่อไปก็จะได้กรอบนะสำหรับเก็บไอ้ตัวป้าย 2025 แล้วก็ส่งรถแดงครบ 7 คันก็ได้เอฟเฟกต์ทางเข้าสิงโตแบบนี้ มันก็ดูเท่ดีนะพี่ว่ามันดูเท่ดี เท่ดีแต่มันกิจ return <laughs> บางอย่างพี่บอกเลย return ไปนิดนึงแต่ของขวัญใหม่จริงของขวัญใหม่จริงแล้วแพงขึ้นจริง นะครับโอ้กิจนี้มูลค่ารวมๆแล้วหมดเกือบล้านน่ะ นะครับหมดเกือบล้านน่ะ สำหรับการที่เอาไปแลกกับแหวนแต่มันได้ชัวร์ไง มันไม่ต้องไปสุ่มอ่ะ มันได้ชัวร์ แล้วก็ ไม่รู้จะเอาเพชรที่ไหนนะฮะที่จะไปเสียเยอะขนาดนี้นะฮะ ยากมากนะครับยากมากๆแต่สำหรับใครที่เอาแบบแค่พอเอาเท่เอาตึงอ่ะ ก็11ชิ้นไปก่อนก็ได้มั้ง11ชิ้นน่ะนะครับ11ชิ้น9ชิ้นไปก่อนก็ได้ก็จะได้แหวนวงเล็กได้กรอบได้เอฟเฟกต์ทางเข้าหมี ได้ของขวัญได้ bubble chat เล็กๆน้อยๆได้แค่นี้ก็น่าจะพอใจแล้วสำหรับ บาง user นะ สำหรับใครที่แบบมีทุนทรัพย์สูงก็เติมอัดแม่งเลยครับช่วงนี้มีโปร 50% ด้วยอย่าลืมมาอุดหนุนกันที่ ID พี่เลย นะครับผม เรายังมีให้บริการตลอดนะครับเปิดให้บริการตลอดทักมาตอบตลอดนะครับหรือไม่ก็ทัก Facebook ส่วนตัวได้เลยครับผม มีตอบตลอดถ้าตอบช้าหน่อยต้องรอนิดนึงนะมีคิวนะโอเค เฮ้ยขอดูของขวัญใหม่หน่อย ของขวัญใหม่หน่อยเวลาเป นี่ครับมันมีอะไรบ้างดูเอฟเฟกต์ตัวลิปสติกหน่อย แต่ก็ไม่ได้ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่แต่มันก็พอสวยงามอ่ะ ไปดูตรงกล่องของขวัญปีใหม่ครับ แตก91พอได้พอรับได้ เอฟเฟกต์โอเคอยู่ ลองไปดูแมวน่ารักดูบ้าง สัตว์เลี้ยงน่ารักน้องแมว บึ๊บโอ้ทำไมมันแตก แย่งั้นน่ะแตก27เองแตกน้อยเกิน เดี๋ยวมันมีอะไรมาใหม่ขอดูแป๊บนึง อ๋อมีคำชมมีปรบมือใช่ไหมมาใหม่ แตกเท่าไหร่อ่ะแตก30ยังพอได้พอได้ งบประมาณมีน้อยนะครับเอ้ยขอเข้าดูที่กิจกรรมก่อน เนี่ยพอมันต้องเก็บไปครบ5ชิ้นนะครับเก็บไปครบ5ชิ้นอ๋อมีเค้กด้วยเหรอ เค้กหรูหราครับ ใช้ได้อยู่นะทุกคนนะโอเคอยู่นะครับ นี่ครับขออนุญาตเข้าไปดูก่อน เนี่ยเสร็จแล้วเราก็สามารถมากดรับได้เลยปะ กดรับได้เลยไหม อ้าวเฮ้ยทำไมยังกดรับไม่ได้อะ เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยว ทำไมมันยังกดรับไม่ได้หรือมันจะมาโผล่ในกระเป๋าผมแล้ว อ๋อมันจะมาโผล่ในกระเป๋าเลยครับ ไม่จำเป็นต้องกดรับนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องไปกดรับนะครับ โอ้จะกดเสือเพลิงจังเลย แต่เพชรไม่พอดิติดลบอยู่ช่วงนี้ติดลบ อันไหนนะครับที่ว่าเราได้รับแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเนี่ยเป็นสีทองทองมาให้เนี่ยสีทองทองอย่างเงี้ย นะครับ ก็เหลือแค่ของขวัญชิ้นใหญ่อะนะครับพวกแชมเปญอะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ ของขวัญมูลค่าก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะตามระดับของมันเองนะครับ มันก็ไม่มีอะไรอัปเดตมามากมายครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ ที่แอดอัปเดตมาแล้วก็มีโปรเติม 50% หมดเขต31 ธันวานี้เท่านั้นนะครับผม บอกเลยว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะเริ่มเติมมาตั้งแต่วันนี้เลยครับผม มีทุนเยอะสะสมได้เลยครับทุกคนสามารถสะสมกันได้เลย เติมช่วงนี้เก็บไว้เล่นเรื่อยๆก็ได้ค่อยๆเล่นครับผมเอาไปเล่นชิงช้าก็ได้ นะแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดเลย เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรอัปเดตขึ้นมาใหม่เพิ่มเติม ก็เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ ตลอดนะครับไม่ห่างหายไม่ออกหายไปไหนช่วงนี้ แต่เชื่อว่าจะมีกิจกรรมหลังปีใหม่มีอีกเพียบเลยขนาดท้ายปีกิจกรรมยังเยอะขนาดนี้นะครับ ดูต้นปีดิ น่าจะเยอะมากแน่ๆนะครับติดตามครับผมรอดูชมกันได้เลย